นี่ครับวันนี้เรามา test เหยื่อนะครับ test เหยื่อซามูไรเบ็ดเดี่ยวนะครับ นะลำแชะนะฮะลองดูว่า จะได้ผลแค่ไหนนะครับ บรรยากาศสุดยอดทีเดียว นะฮะยามเช้าๆนะครับ ลมอ่อยๆเอื่อยๆนะฮะ บรรยากาศเยี่ยมมากทีเดียว ไตอะไรครับ
ไอบีครับ
ไตบีครับไตบีนะครับ
ไตบีโอเคนะไตบีนะครับไตบีนะครับ
ครับ
ก็วันนี้นะครับ ซามูไรเบ็ดเดี่ยวมาเจอโปร
ครับ
Owen Z
ครับ
นะครับที่เขื่อนลำแชะนะครับวันนี้นะครับนี่คือไตบีครับนะครับนี่ครับโฉมหน้า
ลำแชะครับ ไตบีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สุดหล่อของ
สวัสดีครับ
Owen Z
ครับ
นะครับนี่
ซามูไรเบ็ดเดี่ยวนะครับ
ครับซามูไรเบ็ดเดี่ยวครับผม
ได้มาเจอกันนะครับ
ครับ เยี่ยมเลย ถือเบ็ดซะหน่อยจะได้เหมือน โอเว่นถือซะหน่อย
ครับ
จะได้เหมือนนักตกปลาหน่อย
ซามูไรเบ็ดเดี่ยวนะครับ
ซามูไรเบ็ดเดี่ยว โอ้โหเยี่ยมเลย
โอเค นะ
เดี๋ยวตัดไป ตัดไปกดตรง
แตะข้างหลังครับแตะข้างหลังหน้าจอขึ้นยังโอเคไหม แตะหน้าจอขึ้นไหม ขึ้นนะเดินอยู่ใช่ไหมสีแดงอยู่นะ
เดินอยู่ครับ ใช่ใช่
ครับ
โอ้โห
ขอ
ขอบคุณมากนะครับโปรเว่นวันนี้แหมดีใจมากเลย
ครับ ครับข อให้มันหมานครับ
ครับเจอกัน2 วันแล้วเพิ่งจะถ่ายรูปตั้งใจแล้วว่าเจอพรุ่งนี้ต้องถ่ายรูปอย่างไงแล้วก็เจอจริงๆได้ถ่ายจริงๆด้วย
ครับครับ ครับ ครับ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 
ดวงมันเจอแต่คนดังๆไม่รู้เป็นยังไง
อ่ะ
<laughs> โอ้สุดยอดนะครับ
โชคดีโชคดีครับ
รับรองได้นะครับเหยื่อ
ครับ
Owen Z นะครับ
ครับ
ไม่เป็นสองรองใคร นะครับ
แน่นอนแน่นอน
ลองได้ทุกอย่างมีทุกอย่าง
ครับ ครับ
ปลาช่อนชะโดมีครบทุกอย่าง
ครับ ครับ
โอเคนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับคุณโอเว่น
ขอให้มันหมานครับขอให้หมานนะครับมาน้าอะไรนะครับ
มัน กิจครับ
น้ากิจนะครับซามูไรเบ็ดเดี่ยวนะครับฝากด้วยนะครับมุกดาหารนะครับ
ครับผม ซามูไรเบ็ดเดี่ยวครับผม ครับผม
โอเคนะครับ
ครับ
เดี๋ยวไปซื้อเหยื่อ Owen Z ที่ร้านนี้ได้นะครับ
ที่ร้าน
ครับ
ซามูไรเบ็ดเดี่ยว
ซามูไรเบ็ดเดี่ยวนะครับ
เนี่ย
โอเคครับครับสวัสดีครับโชคดีมันหมานครับ
โอเคครับ
ครับ
แต่หมด เสียบทะลุแก้ม ปล่อยนะครับ ไปแล้ว ได้อยู่ดีได้ถ่ายอยู่ อุ้ย โอ้ยปลาตัวดีเว้ย เอ้ย โอ้ย ตัวน้อย ตัวน้อยอยู่ โอ้ทะลุเลยเสียบปุ๊บสวบทะลุเลย ตัวน้อยตัวน้อยที่อยู่อะ โอ้เสียบเกือบหลุดแกมันบาง โอ้ยตัวเมื่อกี้นะนอยแดงเนาะ โคตรพ่อโคตรแม่มันเด้เนี่ย ตัวเมื่อกี้โหดดีวะ ตัวเมื่อกี้โหด ตัวเมื่อกี้โหดมากเลย ตัวเมื่อกี้ตรงนี้6-7 โลนะ ไอ้แจ็ค ตัวเมื่อกี้ตัวทำ6-7 โลเลย